พระปริศนาที่ยืนขวางรถตู้ตำรวจ ความมืดที่คืบคลานจากใต้ท้องรถ และชะตากรรมของเมืองทั้งเมืองที่กำลังจะเปลี่ยนไป คุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวนี้หรือยัง แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบผิวน้ำในแม่น้ำแคว ระยิบระยับเหมือนเพชรนภัน เสียงนกนางนวลร้องก้องไปทั่วบริเวณ สะพานเหล็กทอดยาวเงียบสงบ พระรูปหนึ่งในผ้ากาสาวพัสยืนสงบนิ่งอยู่กลางสะพาน ท่านไม่ได้นั่งสมาธิ แต่กำลังจ้องมองไปข้างหน้าอย่างตั้งใจ ใบหน้าของท่านฉายแววความมุ่งมั่น ไม่นานเกินรอ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเข้ามาในโสตประสาท รถตู้ตำรวจหลายคันพุ่งทะยานมาด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าตรงมายังสะพาน ประชาชนที่เดินชมสะพานต่างแตกตื่น รีบหลบเข้าข้างทางอย่างรวดเร็ว เสียงหวีดร้องเจือด้วยความตกใจดังขึ้นเป็นระยะ รถตู้คันแรกเบรกเอียด จอดห่างจากพระรูปนั้นเพียงไม่กี่เมตร กระจกรถเลื่อนลง ชายในชุดตำรวจตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ท่านอาจารย์ถอยไปเดี๋ยวนี้ เรากำลังรีบไปคุ้มกันคุณแพทย์องค์ทาน แต่พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง ราวกับรูปปั้น ใบหน้าของท่านไม่ได้แสดงความกลัวแม้แต่น้อย รถตู้คันที่สองเบนหัวออก พยายามจะขับแซง แต่พระรูปนั้นขยับเพียงเล็กน้อย กางแขนออกทั้งสองข้าง ปิดกั้นเส้นทางอย่างสิ้นเชิง ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากรถตู้คันสุดท้าย เป็นเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่เป็นเสียงคำรามต่ำๆ ที่ทำให้พื้นสะพานสั่นสะเทือน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหิวกระหายและอำมหิต ทุกคนบนสะพานหยุดนิ่ง เหมือนถูกสาป ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่ความโกลาหลความรู้สึกเย็นเยือกแล่นขึ้นมาจากปลายเท้า ทุกคนได้แต่จ้องมองไปยังรถตู้คันสุดท้าย ที่กระจกด้านหลังถูกบังด้วยผ้าม่านทึบแสง พระรูปนั้นหลับตาลงช้าๆ แล้วเปล่งเสียงออกมาเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ภาษาที่ฟังดูเหมือนบทสวดโบราณ พร้อมกับที่ความมืดดำเริ่มคืบคลานออกมาจากใต้ท้องรถตู้ แต่สิ่งที่ออกมาจากใต้ท้องรถตู้ไม่ใช่เงามืดธรรมดา มันเป็นสิ่งที่ดำสนิท ดำยิ่งกว่าราตรีกาล ดำจนเหมือนดูดกลืนทุกสิ่งรอบตัว ไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน เป็นเพียงมวลของความมืดที่เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า มันแผ่ขยายออกไปบนพื้นสะพาน เหมือนคราบน้ำมันที่กำลังคลานไปหาเหยื่อ ความเย็นที่ทุกคนรู้สึกเมื่อครู่ ตอนนี้กลายเป็นความหนาวเหน็บที่กัดกินกระดูก ลมหายใจกลายเป็นไอขาว แม้ในยามบ่ายที่แดดจ้า พระรูปนั้นยังคงสวดมนต์ เสียงของท่านดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมวลความมืดเริ่มเข้าใกล้ เสียงสวดนั้นไม่ใช่ภาษาที่มนุษย์จะเข้าใจ แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจที่แฝงอยู่ มันไม่ใช่พลังที่ใช้เพื่อทำร้าย แต่เป็นพลังที่ใช้เพื่อยับยั้ง มวลความมืดหยุดชะงัก มันสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับกำลังต่อสู้กับแรงที่มองไม่เห็น เสียงคำรามจากในรถตู้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธแค้น กระจกรถตู้เริ่มแตกร้าว เป็นรอยร้าวเล็กๆที่ลามออกไปอย่างรวดเร็ว ชายคนหนึ่งในชุดตำรวจเปิดประตูรถออกมา เขาใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มันไม่ฟังคำสั่ง มันจะทำลายทุกคนที่ขวางทาง เขาตะโกนเสียงสั่นเครือ ขณะที่มวลความมืดเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง เป็นรูปร่างที่คล้ายกับมนุษย์ แต่มีแขนที่ยาวผิดปกติ และมีนิ้วมือที่เรียวแหลม ปลายเล็บแต่ละนิ้วดูเหมือนจะถูกแช่แข็ง มันพุ่งตรงมาที่พระรูปนั้น พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง สายตาของท่านไม่ได้แสดงความกลัว แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า เมื่อสิ่งนั้นเข้าใกล้ตัวท่าน มันหยุดชะงักอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะแรงต้านจากบทสวด แต่เป็นเพราะสัมผัสบางอย่างที่ทำให้มันชะงักงัน สิ่งนั้นยื่นแขนที่ดำมืดออกมา เหมือนจะสัมผัสกับผ้ากาสาวพัสของพระรูปนั้น แต่แขนของมันสลายไปในอากาศทันทีที่เข้าใกล้ เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนหินร้อน เสียงคำรามในรถตู้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นเสียงที่แหลมสูง เหมือนเสียงหวีดร้องของสัตว์ที่บาดเจ็บสาหัส จากนั้น มวลความมืดก็เริ่มถอยกลับ มันคลานกลับเข้าไปใต้ท้องรถตู้ด้วยความรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเย็นที่ยังคงอยู่บนสะพาน และรอยร้าวบนกระจกรถที่ดูเหมือนใยแมงมุม ตำรวจที่ลงมาจากรถยืนมองอย่างตะลึงงัน พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในรถนั้น ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะจัดการได้ พระรูปนั้นหันกลับมามองรถตู้ที่เริ่มเคลื่อนตัวออกไปอย่างเงียบๆ ท่านไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยกมือขึ้น โบกมือให้พวกเขาไป แต่สายตาของท่านยังคงเต็มไปด้วยความเศร้า มันเป็นความเศร้าที่มาจากความเข้าใจ ความเข้าใจในสิ่งที่อยู่ใต้รถตู้ และในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แสงแดดยามบ่ายยังคงส่องกระทบผิวน้ำในแม่น้ำแคว ระยิบระยับเหมือนเพชรนภัน แต่ความสงบที่ทุกคนเคยรู้สึก ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความสับสน และความหวาดกลัวที่ยากจะลืมเลือน ตำรวจนายหนึ่งหันไปมองพระรูปนั้นอีกครั้ง เขาอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเขาหันไป พระรูปนั้นก็หายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่ เหมือนท่านไม่เคยยืนอยู่บนสะพานแห่งนี้เลย ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงบ เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าที่คนบนสะพานจะไม่มีวันลืม เรื่องของพระปริศนาที่ขวางรถตู้ของตำรวจ และสิ่งที่อยู่ในรถนั้น สิ่งที่ดำสนิท สิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็น และไม่มีใครอยากจะเห็นอีกเลย เมื่อรถตู้ตำรวจลับสายตาไปแล้วความเงียบที่เข้าปกคลุมก็ไม่ได้นำพาความสงบกลับคืนมาแต่กลับทิ้งความรู้สึกอึดอัดและคำถามมากมายไว้ในอากาศผู้คนที่เคยแตกตื่นต่างยืนนิ่งงัน บางคนล้มลงกับพื้นด้วยความอ่อนแรง บางคนน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่มีสาเหตุ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ในอ้อมกอดของแม่ร้องไห้ไม่หยุด ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ผู้คนเริ่มส่งเสียงกระซิบกระซาบ นั่นมันคืออะไรกันแน่ พระอาจารย์รูปนั้นคือใคร คุณแพทองธารกำลังจะเจออะไร ไม่มีใครมีคำตอบ ทุกคนหันไปมองจุดที่พระรูปนั้นเคยยืนอยู่ แต่ก็ว่างเปล่า เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ความเย็นที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนพื้นสะพาน คือหลักฐานเดียวที่ยืนยันว่าเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง ชายชราคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ดวงตาของเขามีแววที่บ่งบอกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ เขาหันไปมองแม่น้ำแคว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอาลัย ไม่ใช่แค่ท่านที่จากไป เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ความสงบสุขของเราก็จะหายไปด้วย คำพูดของเขาเบามาก แต่ก็ดังพอที่จะทำให้หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆต้องหันมามอง เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หมายความว่าอย่างไรคะคุณตา ชายชราไม่ตอบ เขาเพียงแต่ยกมือขึ้นชี้ไปที่แม่น้ำ จากนั้นก็ชี้ไปที่เมืองกาญจนบุรีที่อยู่ไกลออกไป แล้วกลับมาชี้ที่หัวใจของตัวเอง ความมืดดำมันไม่ได้หยุดแค่บนสะพาน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า มันเข้าไปอยู่ในใจของผู้คนแล้ว ขณะที่ผู้คนกำลังสับสนกับสิ่งที่ชายชราพูด เสียงหวีดหวิวก็ดังขึ้นจากทางฝั่งตรงข้ามของสะพาน ไม่ใช่เสียงหวอของรถพยาบาล แต่เป็นเสียงที่ฟังดูเหมือนลมที่พัดผ่านช่องแคบๆ มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่โหยหวนเหมือนเสียงร้องของวิญญาณ ทุกคนหันไปมอง และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้หัวใจของพวกเขาแทบหยุดเต้น ควันดำทมิฬลอยขึ้นมาจากบริเวณที่ตั้งของตัวเมือง มันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว แล้วแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง บังแสงอาทิตย์จนท้องฟ้ากลายเป็นสีเทาหม่น ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในรถตู้คันนั้น ได้ถูกปล่อยออกไปแล้ว ตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งที่มาถึงในภายหลัง รีบวิ่งเข้ามาดูสถานการณ์ แต่เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเมือง พวกเขาก็หยุดชะงัก ใบหน้าของพวกเขาแสดงความไม่เชื่อและความกลัวอย่างชัดเจน หัวหน้าตำรวจตะโกนสั่งลูกน้องด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แจ้งศูนย์บัญชาการ รายงานสถานการณ์ด่วน บอกพวกเขาว่าสิ่งที่อยู่ในรถตู้มันหลุดออกมาแล้ว แต่สัญญาณวิทยุกลับไม่มีการตอบสนอง มีเพียงเสียงซ่าๆที่ดังขึ้น บ่งบอกว่าการสื่อสารถูกตัดขาด ผู้คนบนสะพานเริ่มแตกตื่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครวิ่งหนี เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหน ความมืดกำลังจะกลืนกินทุกสิ่ง หญิงสาวคนเดิมหันไปมองชายชรา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน แล้วเราจะทำอย่างไรดีคะคุณตา ชายชราหันกลับมามองเธอ ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงความกลัว แต่กลับเต็มไปด้วยความสงบ เขาค่อยๆคุกเข่าลงบนพื้นสะพาน แล้วพนมมือขึ้น หันหน้าไปทางพระราชวัง เราทำอะไรไม่ได้หรอก เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่สงบ ได้แต่ภาวนาให้ความดีงามที่หลงเหลืออยู่ แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับความมืดนี้ แล้วเขาก็เริ่มสวดมนต์ บทสวดที่เขาใช้ไม่ใช่บทสวดที่เราคุ้นเคย แต่เป็นบทสวดที่ฟังดูเก่าแก่และทรงพลัง เหมือนบทสวดที่ถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ ผู้คนบนสะพานค่อยๆทำตามชายชรา ทีละคนคน ความหวังสุดท้ายของพวกเขา ไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้ แต่อยู่ที่การยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเสียงสวดมนต์ดังขึ้นบนสะพาน ความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาก็ชะลอตัวลงเล็กน้อย เหมือนมันกำลังลังเล ว่าพลังที่พวกเขากำลังเรียกมานั้น จะสามารถต่อสู้กับมันได้หรือไม่ และทุกคนบนสะพานก็ได้แต่ภาวนา ให้พลังนั้นแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องพวกเขา และเมื่อเสียงสวดมนต์ของทุกคนรวมเป็นหนึ่ง ความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาก็หยุดนิ่ง มันไม่ได้ถอยกลับ แต่ก็ไม่ได้รุกคืบ ราวกับถูกพันธนาการไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น ไม่ใช่พลังที่ทำลายล้าง แต่เป็นพลังแห่งความศรัทธาและความดีงามที่รวมกัน ทุกคนบนสะพานยังคงสวดมนต์ต่อไป เสียงของพวกเขาไม่ได้ดัง แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นและมั่นคง น้ำตาของบางคนไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว หากแต่เป็นความเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของแสงสว่าง แสงที่ไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่มาจากหัวใจของผู้คนที่รวมกันเป็นหนึ่ง ความมืดเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่รูปร่างที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่เคยเห็น มันเป็นรูปร่างที่กำลังสลายไป เหมือนควันไฟที่ถูกลมพัดพา เสียงหวีดหวิวที่เคยโหยหวนค่อยๆเบาลง จนในที่สุดก็เงียบไป ท้องฟ้าสีเทาหม่นเริ่มสว่างขึ้น แสงสีส้มของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าสาดส่องลงมาอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนบนสะพานหยุดสวดมนต์ พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่กลับมาเป็นปกติ แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นไม่ใช่แค่ท้องฟ้า แต่เป็นความหวังที่กำลังจะกลับมา สะพานยังคงทอดยาวข้ามแม่น้ำแคว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่สะพานที่เชื่อมสองฝั่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง สัญลักษณ์ที่เตือนใจว่าแม้ในยามที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างก็ยังคงอยู่เสมอ ตราบเท่าที่ยังมีหัวใจที่ศรัทธาในความดีงาม